ประมาณสักสามนาทีห้านาที แต่ว่ายังไม่มีเวลาไปนำขึ้นระบบของ YouTube ให้ได้ดู ครับขณะนี้ก็จะมีหมอพลอยแล้วก็มีควานสุริยาแล้วก็มีพี่น้องชาวช้าง นะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเข้ามาช่วยช่วย อำนวยความสะดวกให้กับน้องช้างได้ดื่มนมจากแม่นะครับส่วนที่ดื่มนมจากเต้าของ แม่พังจามจุลีนะครับก็ทำกันไปอีกส่วนหนึ่งนะครับก็มี นมช้างนะครับเป็นนมที่ พิเศษยี่ห้อพิเศษ นะครับ นะครับส่วนทางด้านนี้ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะมีพี่น้องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาให้อาหารกับช้างซื้อแตงกวาเข้ามาเป็นเข่งเป็นเข่ง นะครับส่วนที่เห็นเสื้อสีน้ำเงินก็ไม่ใช่ใครอื่นนะนั่นคือมานาสตอรี่พี่น้อง นะครับปลอมตัวมา ปลอมตัวมามานาปลอมตัวมาพี่น้องนะครับ เออปลอมตัวมาเออไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใครทราบว่านี่แหละตัวจริงเสียงจริงแอดมานา นะครับ ก็พยายามช่วยพยายามลุ้นเต็มที่นะครับ เออมานานี่แย่กล้องไปที่น้องแฝดอย่างเดียวพี่น้องที่อื่นไม่ถ่ายเลยถ่ายน้องแฝดอย่างเดียว เออเพราะว่ามีใบสั่ง บอกว่าต้องถ่ายน้องแฝดให้ได้อย่างน้อยวันละสิบคลิปใช่ไหมมานาประมาณนี้ไหม ถ้าน้อยกว่าสิบคลิปนี่ เออตายว่าอย่างนั้นเออนะครับเราก็ให้กำลังใจ แอดมานาด้วยนะครับ เออ เอ้า <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้อันนั้นอันนั้นพ่อช้าง ไหนล่ะอ้าวอึ๊บอ๋อนะครับ ดูกันชัดๆพี่น้องนะครับลุ้นกันเต็มที่หยอกกันเต็มที่ คนกับช้างพี่น้องเออนั่งดูแลกันนั่งเช็ดนั่งถูนั่งขัด เออนะครับระบายความร้อนให้กับอ่า น้องแฝดให้กับหญิงเล็กนะครับเออทั้งเช็ดทั้งถูทั้งประคบประหงมพี่น้องเอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมง เออก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะนะครับ เออควานสุริยาเนี่ยบอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยไว้งั้นล่อกันยี่สิบสี่ชั่วโมง เออนะครับพอ ตัวร้อนนิดนึงนะครับก็ผ้าชุบน้ำมาเช็ดมาประคบประหงมเออหมอพลอยเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ เออกว่าจะได้หลับได้นอนนอนงีบเดียวเออยังไม่สดชื่นตื่นอีก เออ อันนี้ก็ทำอะไรอ่ะดูอ่ะ จึ๊บอ่ะให้ดูใกล้ๆ อ้าวนอนแล้วนอนแล้วนะครับ เออเอเอเออ้าว นอนแล้วนอนแล้วน้องนะครับ
เร็วบ้างเร็วมาก อ่ะเดี๋ยวมาอ่ะ ไม่เอา ไม่จริงหรอก ยังไงน้องไม่ทำอะไร เก่งมากเดี๋ยวเข้าเปล่า ไม่อะน้องยังไม่กลัว ทำไมอ้อน
อ่า พี่น้อง เอฟ ซี เห็นชัดไหมพี่น้องนะครับ ภาพพวกนี้เป็นภาพที่มีคุณค่านะครับคุณย่าคุณยาย เอ่ออยู่บ้านไม่มีโอกาสได้เดินทางเข้ามาก็ได้ดู การไลฟ์สดนะครับ ของกลุ่ม YouTube ในพื้นที่นะครับ น้องตาแป๊วทีเดียวนะครับเออดูสิ เป็นยังไงล่ะเออ เออนะครับ ลุงหลงก็ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะนี่พี่น้องนะครับ เออพยายามยื้อพยายามถ่ายให้ครบ แปดนาทีนะครับ อ้าวอันนั้นก็คู่แฝดเหมือนกันนี่นั่นน่ะทางนู้นน่ะข้างหลังอ่ะ
อันนี้ไม่แฝดนี่พี่น้อง
อ่าไม่แฝดใช่ไหม <laughs> หน้าตาน่ารักทั้งคู่นะครับเออ อ่า นะครับก็ เด็กๆชอบนะครับชอบน้องแฝดอ่า อันนู้นไปที่ไหนเนาะ อันนั้นไปที่ไหนเนาะไปอาบน้ำใช่ไหม นะครับอันนั้น เออควานช้างเขาก็จะพาช้างไปอาบน้ำ เออหากพี่น้องมีโอกาสนะครับก็มาช่วยอุ้มช้างไปอาบน้ำด้วยก็แล้วกัน <laughs> เอาเป็นยังไงล่ะมานะ ไม่หือไม่อื้อไม่พูดเลย แล้วไม่ยอมบรรยายแล้วก็จะรู้เหรอว่าทำอะไร เออเดี๋ยวไปทำให้คนอื่นเข้าใจว่าแย่ไข่มดแดงไม่ใช่นะนั่น หมอพลอยแล้วก็ทีมงานควานช้างนะครับก็ดูแลน้องแฝด โดยเฉพาะหญิงเล็กเนี่ยต้องประคบประงมพี่น้องนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ภาพเหล่านี้มันจะเป็นภาพที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับเมื่อส่งเข้าไปในระบบของ YouTube ของ TikTok นะครับมันก็จะลอยอยู่ในอากาศพี่น้องเออพี่น้องนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งโลกก็จะจะได้มองเห็นนะครับ ครับสวัสดีครับ เค เอส ครับสวัสดีครับ เออ ทักทายสวัสดีลุงนนท์พี่บีศูนย์จุดเจ็ดนะยันหว่าง ก็ขอบคุณพี่น้องทีมยันหว่างเออพี่น้อง เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมั่นคงนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณมากขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ นะครับขณะนี้นะครับหมอพลอยนะครับก็พยายามที่จะป้อนนมให้กับ น้องแฝดโดยเฉพาะหญิงเล็กเนี่ยนะครับเกาะติดตลอดเวลาเลยพี่น้อง ภาพนี้เป็นภาพ ที่มีคุณค่านะครับ เพราะว่าเราก็ ลุงนนท์ก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะ ถ่ายทำช้างแฝด ไม่เคยรู้ข้อมูลข่าวสารว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของการดูแล น้องช้างแม่ช้างที่คลอดเนี่ยเขาดูแลกันแบบไหนยังไง วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาในพื้นที่นะครับให้ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ การป้อนนมก็เรียบร้อยนะครับยืนซึมแล้วยืนซึมแล้ว สงสัยจะเริ่มง่วงแล้ว นะครับน่าจะง่วงแล้วง่วงแล้ว เขาเรียกว่า หนังท้องตึงหนังตาหย่อนใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้ ก็ขอบคุณพี่น้องทั้งสามสิบหกท่านนะครับที่เข้ามาชมการไลฟ์สดของพันไพชาแนลโดย ลุงนนท์นาวินนะครับเออมาแล้วทีมยันว่างเข้ามาแล้วนะครับ เออขอบคุณมากพี่จินตนาน้อง เค เอส นะครับคุณปีเตอร์ก็ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ